oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
นี่ก็ถือว่าเป็นดีว่าของคนไทยเหมือนกัน แก้มวิชญาณีครับ ล่าสุดครับเพิ่งไปฉลองวันคล้ายวันเกิด อายุครบ
ค่ะ
33 ปีครับ ในวันที่ 21 กันยายนที่ผ่านมานั่นเองฮะแก้มก็เลยถือโอกาสดีๆแบบนี้ครับ ไปกับคุณแม่เห็นไหมกำลังช่วยกันตักอาหาร แล้วก็น้องสาวครับ น้องเกดนะฮะรวมไปถึงเหล่าแฟนคลับนะครับกีสเตอร์นี่
แล้ว glitter โอ้ยไปกันเยอะมาก
ฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งไงโอ้โหดูดิ ไปกันแน่นมาก ๆ ครับ ไปร่วมกันทำบุญในวันดีๆ แบบนี้ ที่มูลนิธิส่งเสริมการพัฒนาบุคคลครับ หรือว่าศูนย์เมอร์ซี่นั่นเอง บรรยากาศครับบอกแก้มจัดเต็ม ร้องเพลงเหมือนกับคอนเสิร์ตใหญ่นะครับ ให้กับเหล่าแฟน ๆ แล้วก็น้องๆนะฮะได้สนุกสนานกัน แต่ผมบอกเลยว่างานนี้เนี่ยทุกคนที่ได้ไปร่วมงานนะครับ
ค่ะ
ต่างมีความสุขจริง ๆ เพราะว่าบรรยากาศเต็ม ๆ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
มันเป็นโอกาสวันที่เราสามารถจะทำได้นะคะ ได้ทำให้น้องๆ เด็กๆ ที่เขาต้องการเอาของมาร่วมบริจาคด้วย ถ้าใครที่มาไม่ได้ก็จะบริจาคเป็นเงินมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย อิ่มความสุขที่เราได้มาทำร่วมกัน แฟนๆ ของแก้มเขาก็จะคอย support ทุกๆทาง ขอบคุณมากๆที่ร่วมกันสมทบทุนกันมาในครั้งนี้นะคะ
น่ารักอ่ะแต่งตัวบรรยากาศมีความสงกรานต์อยู่เหมือนกันเนอะแต่เรียกว่าเป็นการมอบความสุขให้กับน้องๆนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยทั้งสาวแก้มแล้วก็แฟนคลับก็ยังได้มอบเงินนะคะจำนวน
ใช่ครับ
100,000 บาทด้วยเพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์แล้วก็มอบเป็นทุนการศึกษาให้กับน้องๆด้วยยังไงเนี่ยต้องขอ happy birthday ให้กับสาวแก้มแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ครับ ใช่ น่ารักจริง ๆ ครับ อนุโมทนาบุญนะครับ